ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ ในพื้นที่ที่ชุ่มฉ่ำนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วก็ผมอยู่กับพี่ออสครับพี่ออสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ออสนี่ก็เป็น คนในพื้นที่นี้แล้วก็ช่วยดูแลพื้นที่แปลงนี้นะครับ แปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ยี่สิบไร่นะครับ เป็นของคุณจร คุณจรนี่ยังทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบ ไร่
ครับ
ด้วยความตั้งใจของคุณจรเนี่ยอยากที่จะ ปลูกป่าให้เป็นป่าชุมชนนะครับ ให้เป็นสวนป่าเลยนะครับ ก็เลยก็เลยบอกพี่ออสว่า เอ้ยถ้างั้นช่วยช่วยมาดูพื้นที่หน่อยว่าพื้นที่ตรงนี้มันทำอะไรได้บ้าง เดิมทีเนี่ยปีที่แล้วทำข้าวโพดนะครับละแวกนี้ก็จะทำข้าวโพดทำอ้อยนะครับ ก็ ตรงนี้ ผมสังเกตว่าแถวๆนี้จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ อย่างแปลงนี้ก็จะมีต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ก็คือต้น กระบกครับ หรือต้นพูนซับนะฮะ มีลูกด้วย นะครับข้างบนนี้มีลูกเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ลูกมันยังแบบยังใช้ไม่ได้เนาะมันยัง
ครับมันยังอ่อน
ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อน
ยังอ่อน ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นลูกมะปราง เป็นลูก มะม่วงเล็กอะไรเงี้ยมองขึ้นไปนะครับ แต่พอดูต้นแล้วนี่คือต้นกระบอกนะครับ หรืออัลมอนด์เมืองไทยนะครับ ก็คือ อพอมันแก่ร่วงลงมามันจะลูกที่ใหญ่กว่า ลูกใหญ่นิดนิดนึงแล้วก็แล้วก็เขาก็จะ
ครับ
เฉาะนะครับ ไปทุบนะครับ เอาเมล็ดข้างในมันนะครับ แล้วก็ไปคั่ว คั่วเสร็จก็ก็ก็คนอีสานก็จะหาบ ตามเมืองกรุงนะครับ ก็คือใส่ถุงถุงละยี่สิบบาทสี่สิบบาทบ้างนะครับ หากินยากแล้วด้วยนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยจะมีต้นแบบนี้เยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้ สูญพันธุ์หมดนะครับ เพราะว่าเขาก็จะตัดเพื่อที่จะทำพืช เกษตรเชิงเดี่ยวกันซะส่วนใหญ่ แต่ก็โชคดียังมีต้นนี้อยู่นะครับ ต้นนี้ อลังการ มากๆครับ ก็ ความตั้งใจของ เจ้าของพื้นที่เนี่ยฮะคุณจอเนี่ยก็อยากที่จะทำ พื้นที่นี้ให้เป็นป่า เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับ เราก็เลยมาดูพื้นที่แล้วโอเคนะครับ เป็นพื้นที่ที่มี เป็นที่ดอนนะครับ แล้วก็จะมีที่ลุ่ม
ครับ
ตรงนู้นนะฮะ
ตรงนั้นจะเป็นร่องน้ำที่ลุ่มครับ
ล่องน้ำไปนี่ แล้วก็ฝั่งนี้มันยาวมานี่นะครับ
ครับนี่ก็เป็นร่องน้ำ
ที่จะเป็นที่จะเป็นคล้ายๆ ตัว แอล นะฮะ
ครับ
หน้ากว้างประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับ มองเข้ามาตรงนี้ติดถนนเลยนะครับ มองเข้ามาตรงนี้เราก็จะปลูกแนวสี่เมตรนะครับ ยาวไปเลย แล้วก็จะมีแนวกันไฟนะครับ จะทำไว้นะครับ ร่วมคุยกับพี่ออสแล้วว่าแนวกันไฟเราจะทำสักสี่เมตรนะครับ เพื่อที่จะถึงเวลาหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะ ไถนะครับไถยาวเลยนะครับ เพื่อกันไฟ ฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้พี่ออสบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเพราะมันเป็นบ้านคนนะครับ แต่ว่าก็เฝ้าระวังไว้นะครับ แต่เราก็จะจะปลูกห่างจากพื้นที่ของคนอื่นนิดนึง เพราะว่า เผื่ออนาคต ว่าต้นไม้เราโตเนี่ยมันอาจจะไปปกคลุมพื้นที่เขาได้เราก็ออกแบบประมาณนี้นะครับ สี่ ยี่สิบไร่เนี่ยเราจะปลูก ใช้ ต้นไม้เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก สี่พัน ต้นนะครับ สี่พัน ต้นเนี่ย ทางคนรักป่าก็ได้สำรวจแล้วว่าต้นไม้ที่มันอยู่วงเดียวกับ ต้นกระบอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างต้นลิบๆนู้น ปลายที่นู่นแต่ไม่ใช่ของพื้นที่นี้นะครับก็จะเป็นต้นยางนานะครับ น่าจะ ในพื้นที่ลุ่มเนี่ย เราก็จะใช้ต้นไม้ประมาณสัก สี่ห้า ชนิดนะครับยกตัวอย่าง ยางนาตะเคียนพยอมหรือกันเกลาพวกนี้เราจะลงในพื้นที่ที่เป็นลุ่มนะครับพื้นที่ ดอนแบบนี้เราก็จะ ก็จะปลูกได้นะครับมหาดปลูกได้นะครับปลูก สักเห็นว่ามีสักโตอยู่แล้วก็ประดูป่า พวกนี้ชิงชันประดูป่าพวกนี้ปลูกได้นะครับ ใน ตอนนี้ก็ ปลายเดือนเมษานะครับฝนเริ่มตก ตกเยอะแล้วตกมาหลายครั้งหลายวันแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มเย็นๆบ่ายๆนี่ฝนก็จะตก
เริ่มเย็นๆบ่ายก็ตก
ครับที่นี่ฝนดีแล้วก็มาถึงฤดูการปลูกนะครับเราก็จะคนรักป่าเราก็ มีเดินทางไปปลูกหลายที่หลายจังหวัดนะครับก็ ช่วงนี้ก็เลยแปลงแปลงนี้จะเป็นแปลงที่เราจะปลูก ภายในเร็ววันนี้นะครับก็จะเริ่มปลูกได้เลยนะครับปลูกเสร็จแล้วก็ทำแนวสี่ สี่เมตรนะฮะ จริงๆระบบน้ำน้ำก็มีมีสระอยู่ด้านหลังนะครับมีร่องน้ำอยู่แล้วอนาคตถ้าเกิดเราหน้าแล้งเนี่ยเราอยากจะมีแหล่งน้ำเราก็แค่เจาะบาดาลอนาคตเจาะบาดาลได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปขุดให้เสียพื้นที่นะฮะ ก็ พี่ออสมีอะไรแนะนำไหมครับ
ครับ ไม่มีอะไรแนะนำ
พี่ออสก็ทำงานที่ที่โรงงานโรงน้ำตาล
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีโรงน้ำตาลอยู่จังหวัดนี้มีอยู่สองที่เนาะ
สองที่ครับ
ก็ พี่ออสก็จะมีเวลา
ครับ
มีเวลามามาดูแลได้
ก็มีเวลามา ดู ก็ดูเนี่ยครับดูแลด้วย
ครับ แต่ภายในสามปีสองสามปีนี้สามารถที่จะปลูกพืช ในพื้นที่ในร่องสี่เมตรนี้ได้ครับ
ครับ
ก็ ใน นามของคนรักป่าก็ มาปลูกแล้วเราก็อยากจะให้ตรงนี้เป็นผืนป่าเราแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเรานะครับเราจะดูแลแปลงนี้ให้ ให้ต้นไม้โตให้ได้นะครับเพราะว่าตั้งความตั้งใจของคนรักป่าอยากให้ต้นไม้ เกิดที่ไหนก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ของเรานะครับ ตกลงมา ข้างข้างล่างเนี่ย ดินข้างล่างนี่เป็นชุ่มหมดแล้วเพราะตกมาหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ปลูกยังไงก็ก็ไม่ตายนะครับต้นไม้นะครับเริ่มปลูกได้เลยนอกจากผลฝนทิ้งช่วงนะฮะก็ดูแลนิดนึงนะครับ อาจจะมีน้ำนะฮะถ้าฝนทิ้งช่วงก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะต้นไม้ ไม้ป่ามันทนทนแรงอยู่แล้วครับ ทนพอสมควรนะครับ แปลงข้างๆนี้ก็จะปลูก มันนะครับ ด้านนี้ปลูกมัน ด้านนู้นปลูกอ้อยนะครับ เราก็จะกลัว กลัวแปลงนู้นครับ ก็คือ ถ้าหน้าแล้งมาเผื่อ มีไฟอะไรพวกนี้ก็เราก็จะทำแนวกันไฟไว้นะครับ
ต้องทำแนวกันไฟครับ
แนวกันไฟไว้